ให้ไปเอกครับเพนชั่นฮุกมานั่นแน่ล็อกหลบเล็กน้อยแล้วมายังไงตรึงมายิงไปหนึ่งคลิกอีกคลิกหนึ่งคลิกไว้มาไม่ติดคลิกนะครับแล้วรินครับ teleport กลับมาด้วย talent หนึ่งเก้าครับโดนซัดไปก่อนประมาณ 30% แบตเตอร์โรยัดไปแล้วเพนชั่นฮุกมายังไงสวิปเปอร์สวนหนึ่งทีแล้วยังไงต่อโอ้โห ถอยร่นไปก่อนครับไฮบิดเอ็กครับด้านหน้าครับมีการชุบผมด้านหลังเล็กน้อยเลยเพนชั่นฮุกมาแบบนี้มีสิทธิ์ตายสูงแล้วเรียบร้อย first blood ทันทีครับโอ้โหโดนร่มยิงแล้วออกเซตแรกเป็นคอร์สโบครับอุ้ยแล้วเพนชั่นฮุกมาโอ้โหจอดนี้แล้วยังไงต่อแล้วโอ้โหมาแล้วครับเบดมิชชั่นเรียบร้อยเลยครับ 2-0 ในเกมแรกอย่างไวฮะ เข้าสู่ tower แล้วก็ไป regen HP ไป โอ้โหแล้วดูครับรินโดนยิงรินโดนยิงโอ้โหโอ้โห first blood ปะเนี่ย first blood ปะเนี่ยเฮ้ยน่าโดนป้อมยิงไปหนึ่งฮิตครับสำหรับไฮบีเอ็กแล้วลินเลือกจะ teleport กลับรถไถกันจะแตกฮะถ้าแตกนี่เรียบร้อยเลยนะฮะ minion นี่ไม่มีแล้วต้องเอาตัวเองเข้ามาแล้วเปิด ultimate มาครับแล้วฟันเรียบร้อยไหมโอ้โหรถไถยิงเรียบร้อย first blood ของไฮบิดเอ็กครับแล้วปิดเกมที่2ไว้อย่างรวดเร็วอีกแล้วครับ โอ้ไปก็ไม่ได้เท่าไหร่นะฮะนี่เอาแล้วแฟดโอ้แฟดไปโยนเข้าป้อมเลยพี่แกเดือดจริงครับไฮบิดเอ็กครับ โอ้โห เกตเอาชูยังไม่ได้ใช้แล้วเกตเอาชูแล้วทอสอีกทีนึงโอ้โหเข้าบ้านและตีอย่างนี้เรียบร้อย first blood ของไฮบิดเอ็กครับนะครับต้องระวังครับสำหรับลินครับเมื่อกี้มีบทเรียนอะไรแล้วแฟดมาโยนด้วยโอ้โหแล้วยังไงครับมีเกตเอาชูกลิ้งมา stun ตีอีกหนึ่งทีตีหนึ่งทีสองคลิกแล้วก็เรียบร้อยครับผมแชมป์รายการใหญ่ฟัดใหญ่เป็นของไฮบิดเอ็กครับยินดีด้วยครับผม โอ้2-0 kill อีกแล้วครับ พี่แกของจริงว่ะ
Arena of Glory MOBA ฉบับคนจริง